ปฏิบัติการกดดันเพื่อจับกุมตัวธัมมชโยผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและรับของโจรและการจัดระเบียบใหม่ของวัดพระธรรมกาย ล่าสุดมาถึงขั้นมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ถอดสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีเหลือสถานะเป็นเพียงพระชัยบูรณ์สุทธิผลรวมทั้งพระราชภาวนาจารย์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายก็ถูกถอดสมณศักดิ์กลายเป็นพระทัตตชีโวเรียบร้อยแล้วโทษฐานเอาเงินของวัดไปเล่นหุ้นและให้ที่พักพิงผู้ต้องหาคดีอาญารวมทั้งยังขัดคำสั่งคสช.ไม่ไปรายงานตัวตามหมายเรียกด้วยแต่ฝ่ายธรรมกายไม่ยอมแพ้ง่ายๆเปลี่ยนมุกใหม่ด้วยการออกมาเรียกร้องให้ตั้งศาลสงฆ์เข้ามาชำระความธัมมชโยทัตตชีโวและพระรูปอื่นๆเพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้มองเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากต้องการยื้อเวลาออกไปเท่านั้นซึ่งพระพุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยมองออกจึงออกมาเตือนว่าอย่าไปหลงกลเดินตามหมากเกมนี้อย่างเด็ดขาดเพราะหากยอมให้ตั้งศาลสงฆ์จริงก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบเมื่อใดเพราะต้องไปนับหนึ่งกันใหม่ก็เท่ากับการประวิงเวลารอให้รัฐบาลบิ๊กตู่พ้นไปก่อนเท่านั้นเอง พระพุทธอิสระเตือนให้สังเกตให้ดีๆจะเห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นเกมทั้งสิ้นตั้งแต่การเรียกร้องให้ใช้ศาลสงฆ์เพื่อยืดเวลาขณะที่อดีตสสพรรคเพื่อไทยและลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็เดินหมากอีกทางด้วยการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียกเลิกมาตรา 44 พร้อมคำขู่ว่าอย่าให้หมดความอดทนเสียก่อนจึงเชื่อได้ว่าต้องมีการระดมไว้แล้วทั้งหัวคะแนนและพลพรรคคนเสื้อแดงรวมทั้งศิษยานุศิษย์ของธรรมกายด้วย ถ้าอย่างนั้นจึงมี2แนวทางให้ทำเพื่อให้เรื่องจบง่ายที่สุดและเร็วที่สุดคือใช้พระอำนาจของสมเด็จพระสังฆราชตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ข้อที่ 44 ที่ระบุไว้ว่าพระสังฆาธิการเจ้าคณะปกครองต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับคำสั่งมติประกาศพระราชบัญญัติสมเด็จพระสังฆราชอย่างเคร่งครัด วิธีการก็คือผอ.สำนักพุทธในฐานะเลขามหาเถรสมาคมและเป็นที่ปรึกษาสมเด็จพระสังฆราชด้วยนำเอาข้อวินิจฉัยของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ที่ได้มีพระลิขิตไว้แล้วนำไปถวายต่อสมเด็จพระสังฆราชได้พิจารณาและสั่งการให้เจ้าคณะหนกลางไปบังคับให้ธัมมชโยปฏิบัติเพราะถือเป็นผู้ล้มละลายในพระธรรมวินัยแล้วต้องถูกสึกทันทีและหากเจ้าคณะหนกลางไม่ปฏิบัติตามก็ต้องปลดเนื่องจากพระบัญชาพระสังฆราชถือเป็นกฎหมายด้วยหากทำตามนี้ใช้เวลาชั่วโมงเดียวก็เรียบร้อยไม่ต้องตั้งคณะทำงานอะไรให้ยุ่งยาก ส่วนแนวทางที่2สำนักพุทธต้องรีบเสนอขอแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสตามกฎหมายคือเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะอำเภอและสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร3ครั้งถ้าสั่งแล้วไม่ปฏิบัติตามก็ถือเป็นพวกนานาสังวาสหรือความต่างกันของศีลความเห็นข้อปฏิบัติก็สามารถประชุมสงฆ์ลงปรับภาชนียกรรมหมายถึงการขับออกจากคณะสงฆ์ซึ่งเป็นไปตาม2แนวทางที่พระพุทธอิสระได้ชี้แนะหาทางออกเพื่อให้เรื่องของธัมมชโยและวัดพระธรรมกายจบได้ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดหากฝ่ายศาสนจักรและอาณาจักรจะนำไปพิจารณาก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อย ทีมข่าวลึกทันใจรายงาน